ถ้าชนะศึกคาตานะแห่งเงา เฮ้ย นี่มันคาตานะใหม่นี่หว่าทำไมมีสองอัน อันนี้แสง อันนี้เงาใช่ไหม ไหนขอดูหน่อย เป็นกิจกรรมแบบใด อ๋อ เป็นตู้สุ่มแบบนี้เหรอครับ นี่ดูท่าซะก่อนโคตรเท่ เรียกดาบลงมาปักที่พื้น ยังหล่อเลย แต่ว่าคาตานะผมไม่เข้าใจทำไมรอบนี้มาสองสีครับ ก็จะมีสีเหลืองขาว อันนี้เป็นฝ่ายแสงใช่ไหม ส่วนอันนี้ม่วงขาวเป็นฝ่ายเงานะ อ่า ก็สวยทั้งคู่นะครับ แต่ว่าระดับผมเนี่ยก็คงเอาแค่อันเดียวนะ เอาไปทำไมสองอัน กิจกรรมนี้ก็คือจะให้เรากดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโชคดีเนี่ยเราจะได้ของรางวัลในตู้เลย แต่ถ้าดวงเกลือก็ต้องเอาโทเค็นไปแลกใช่ไหมอ่า ถ้าแลกท่าเนี่ยใช้ สามร้อย โทเค็น ถ้าแลกคาตานะใช้อันละ สองร้อย โทเค็น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องหาให้ได้ ห้าร้อย โทเค็นนะครับ
Okay.
ในส่วนของการสุ่มผมก็กดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กดรัวยาวต่อเนื่องใช้เวลานานมากนะครับ กดไปแบบยับยับเลยสรุปว่าไอ้ของรางวัลในตู้เนี่ยไม่ออกเลยสักชิ้นนะ มันออกมาแต่โทเค็นล้วนๆเลยนะฮะ กว่าที่ผมจะเก็บได้ ห้าร้อย โทเค็นเนี่ยก็ต้องโดนไป สามพันสามร้อย เพชร หรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ บาทเลยนะครับ นี่เรามาดูคาตานะที่ได้มากันนะฮะก็เป็นสีม่วงออร่าเข้มจัดเต็มนะครับ สีม่วงเนี่ยผมว่าในคลังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยเอามาเติมซะหน่อย ส่วนไอ้สีแห่งแสงเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับ โทนเหลืองโทนขาว อ่ะ เอฟเฟกต์ของคาตานะอันนี้นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนเสียงเวลาเราฟันด้วยนะ เป็นเสียงใหม่ แล้วก็เวลาศัตรูโดนจัดการเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์สังหารโชว์ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องไปดูในเกมน่าจะเห็นชัด นี่กดโชว์ท่าหน้าล็อบบี้เป็นไง อลังการป่ะยังแจ่มนะครับ เรียกดาบมาปักที่พื้น แต่ในเกมผมบอกเลยชัดกว่านี้อีก
Comes to the Garcias?
อ่ะ เดี๋ยวไปดูของจริงกันเลยนะครับ คาตานะแห่งเงากับท่าชนะศึกใช้จริงเป็นไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ
Shiro, when it comes to the Garcias?
แม่ไม่รู้ว่าซีรีส์แสงเงาเนี่ยมันใกล้จบหรือยังนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งเกลือ ตั้งแต่ Hyper Book แล้วนะ ห้าพัน เพชรนะ ตีกลมๆ ชุดแปลงร่างอีก สามพัน เพชร คาตานะอีก สามพัน เพชร รวมแล้วผมโดนไปหมื่นกว่าแล้วนะเนี่ย ซีรีส์ใหญ่ๆนี้มาทีไรก็จะมีของแบบนี้ออกมาตลอดเลยนะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวต้องมีมาอีก เหลืออะไรอีกอะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ อ่ะ ลงกันที่เมืองเพกนะครับ เราลงเมืองใหญ่จะได้หาดาบได้ไวๆ นี่ลงมาเปิดกล่องก่อนเลย อ่า ใครเขาวิ่งผ่านข้างหน้า เปิดก่อนได้ปูดน้อง คนสวย อ่า สวยจริงหรือเปล่าครับเนี่ย คนสวยขอเบอร์ได้ไหมจ๊ะ เบอร์โทรเหรอ ไม่ เบอร์ห้องไปหาเลย วันนี้มากับแจ็คกี้นี่ครับแจ็คกี้ตัวตึงอบตหนองอีกึม มาทีไรเนี่ยผมบอกเลยกิจการการค้าเจเนี่ยเจริญรุ่งเรือง วันนี้เดี๋ยวดูกันว่ากี่ใบครับ หมายถึงบัตรชุบเนี่ยกี่ใบ เฮ้ยนี่โอ้ยลงมาได้เลยคาตานะเงาอ่าถือคาตานะเงาไม่เหงาแน่นอน ไอ้ข้างหน้ามีจุดนะครับอ่าโฮเมอร์แจ็คกี้ทำงานนะนี่ยืนยิ้มในบ้านด้วยน้อง ไอ้วอใส่หน้าไอ้นี่มัน เชิงเยอะเอาไปไหนเฮ้ย อ่ะมานี่ก่อน น้อง กลับมาคุยกันก่อนนี่พี่มีอะไรให้ดู เอา วิ่งไม่พักเลย มานี่ อืม เรียกตั้งนานไม่มาทีนี้มาย่อยังไงเนี่ยเรา ย่อคือจะเป็นมิตรใช่ไหมอ่ามิตรอะไรมิจฉาชีพ หมุนใหญ่เลยนะอ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย อันแน่มีให้กุหลาบด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะตอบแทนด้วยการลำดาบให้ดูทีนึง นี่โอ้โหโคตรเท่ปักพื้นอ่ะดูโชว์เสร็จแล้วก็ไปนะไป กับสถานที่ทำงานได้คอลเซ็นเตอร์ฝั่งเพื่อนบ้าน โทรทุกวันเลยโทรไม่พักเลย ยังยังคานอีกอืม เพื่อนอยู่ไหนไปรวมกลุ่มปาร์ตี้นะพลอยสาวลาวอุ้ยอยู่ต่างประเทศจริงด้วย เมื่อกี้ล้อเล่นนะ แซวเล่นเฮ้ย น้องแม็ก น้องแม็กวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้นี่ตัวตึงแรงแกนนะถือปืนวิ่ง จอดก่อนไม่ต้องวิ่งนี่เดี๋ยวพี่มีอะไรให้ โอ้ของแพงนะไม่ดูเหรอ อ๋อจะสู้จะสู้ ไม่ใช่แม็กธรรมดานะคนนี้แม็กซิม นี่ให้ดูแบบชัดๆท่าแห่งชัยชนะโหยดาบหมุนรอบตัวแล้วก็ปักลงพื้น และนี่ก็คือ skin ใหม่คาตานะดาบเงา เป็นดาบเงาที่ออร่าม่วงเข้มดูจริงจังมากนะครับอะไรนะซูมไกลไปเหรออ่ะได้อ่ะใกล้อีกนิดนึงอะไรนะยังใกล้ไม่พอเหรออ่ะจัดให้เอาใกล้ๆเลยอ่าเป็นไงใกล้ไหมอ๋อใกล้เกินไปใช่ไหมอ่ะถอยมา แล้วเวลาเสียบฝักเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์สายฟ้าตรงปลายดาบด้วยนะครับมาอย่างเท่แม่เห็นดาบแล้วก็มีปีกข้างเดียวแบบเนี้ยนึกถึงไอ้ Black Clover เลยไอ้ตัวพระเอกอะชื่ออะไรนะ แอสตาเออเวลาแปลงร่างมีปีกข้างเดียวแบบนี้เลยนะครับแม่ได้แรงบันดาลใจมาอีกหรือเปล่าเนี่ย freefire ส่วนอันนี้ก็คือท่าชนะศึกคาตานะแสงเงา นี่ตวัดตัวเรียกดาบมาปักลงพื้นโอ้โห จะหล่อไปไหนครับพี่น้องดูหน้าล็อบบี้เอฟเฟกต์ไม่ค่อยชัดนะแต่ว่ามาอยู่ในเกมเนี่ยเราจะเห็นดาบที่มันพุ่งลงมาจากข้างบนชัดกว่านะครับมุมมองมันกว้างกว่านั่นเอง และเวลาฟันนะครับเสียงมันจะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นนะ เสียงมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีความเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนไม่เยอะหรอก การที่เราจะชนะศึกได้นั้นเราจะต้องออกไปฟาดฟันห้ำหั่นกับศัตรูและก็เอาชีวิตรอดให้ได้เหลือเพียงหนึ่งเดียวเฮ้ยและใครมาเปิดภารกิจสังหารผมครับเนี่ยปกป้อง พี พี แซด สามสองหนึ่งอ่ะผมต้องปกป้องตัวเองใช่ไหม ยังไงครับเนี่ยปกป้องตัวเองมันช่างกล้านะเปิดตาล่าใส่ผมซะด้วยนี่อยู่ใกล้ๆเลย ไปครับแจ็คกี้นำทัพเราจะออกไปฟาดฟันห้ำหั่นไม่ให้เหลือซาก อยู่ใสหุย มาเป็นแก๊งก็ไปหนึ่งก่อนก่อแหก และใครลอดผมติดด้วยไงเดี๋ยวเจอเพลงดาบพาเกาะ ต่อไปก่อนหนึ่ง ไอวอใช่มุ้ยพันยาหรือเปล่า พันยาหรือเปล่า ฟันตายหมดอ่ะรู้จักไหมคาตานะแห่งเงา ไงเมื่อกี้ตอนตายมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเห็นป่ะเป็นปีกนะฮะม่วงๆเฮ้ย ยังไม่หมดนี่ว่ามันอยู่กันเป็นแก๊งไปอีกหนึ่งน้อง ทางซ้ายอีกตัวคือถ้ามาเป็นตี้เดียวกันเนี่ยไอ้แดงๆนี่ยังอยู่ใช่ไหมจนกว่าจะหมดตี้ มาดิน้องเข้ามาใกล้ ขนาดนี้อยากชิมใช่ไหมคาตานะแห่งเงาอ่ะนี่จงกลายเป็น เอ้ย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  อย่าเพิ่งขัดจงกลายเป็นวิญญาณปีศาจไปซะ เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ตีเดียวกันด้วย หลังไอ้วอ ตัวนี้ผมว่าตึง เดี๋ยวขอลดความเสี่ยง กินลูกปืนดีกว่าเรา นักรบ ภารกิจเสร็จสิ้นนะจัดการเป้าหมายที่จะมาล่าเราได้เรียบร้อย ชนะศึกด้วยความสองหนึ่งไม่เรียกว่าลุม หึ แล้วยิงใครแจ็คกี้ อ๋อไม่คนเหรอ สงสัยวงบีบเพิ่งจะวิ่งเข้าแหมตัวนี้เดี๋ยวผมให้ชิมเลยปานกระสุนปืนกระบวนท่าที่หนึ่ง กระสุนเฉียวกกหู ตามด้วยปานคาตานะกระบวนท่าที่แปด คาตานะเงาพันล่าง ลูฟี่นั่นนายเหรอ นายจะไปหาวันพีซใช่ไหมโทษทีนะมาเจอแอตตาก่อน ไม่ใช่แอสตราเซเนกานะอันนี้เป็นแอสตราแบ็คโคเวอร์ แม่วันนี้อยากใช้เหรียญจังเลยนะซื้อบัตรชุบแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะมันซื้อไม่ได้นะเจโทษทีเหรียญมีตั้งเป็นพันเอารองเท้ามาก่อนละกัน ยิงใครอีกแล้วแจ็คกี้โอ้โหสรรหามาร์คคนตลอดเลยมาไม่พักเลยวันนี้ใครก็ขึ้นไปปีนก้อนหิน ชอบที่สูงใช่ไหมอุ้ยล่วงเลย มันต้องโดดดีๆนะมีรองเท้าแล้วมันซิ่งไปหน่อยอุ้ยยังอยู่ข้างบนด้วย อยากตายที่สูงใช่ไหมน้องได้เดี๋ยวให้ชิม กระบวนท่าคาตานะเฉาะหัวเอ้าลงทำไม หนีทำไมแม่สาวน้อยลาก่อย เอ้า แจ็คกี้เป็นไรอ่ะ อยู่ๆก็วูบ เฮ้ย หัวแตกนะค่าศูนย์ศูนย์เจ็ดซะด้วย ระดับเจมส์บอนด์มาตายขอบวงได้ไงเนี่ย นี่เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูน้องท่าดาบชนะศึกนี่ซ้ำศพเป็นไงเนี่ยเอาดาบปักศพโคตรตึงโคตรเท่โคตรเกลือ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองบิมาซากิแล้วนะครับเป็นเมืองแห่งตำนานผี ญี่ปุ่น ใครมาอยู่บนบ้าน คนจะมาล่าท้าผี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่รู้เรื่อง จะมาดูผี มาวิ่งล่อปืนทำไม ดีนะแบบมันเป็นกลางวัน ถ้าเป็นกลางคืนนี่น่าจะหลอนกว่านี้ เฮ้ยเสียงเสียงมา น้องโบ อืมหมดตี้ไหมน่ะชื่อเท่มากชื่อโบต้องอ่านออกเสียงด้วยเปล่าโบ แอคท่าโชว์ไปทีนะล้างอาถรรพ์เมืองผีมาทีไรเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบศพ ไปดีกว่าเมืองนี้ ยิ่งอยู่นานยิ่งหลอน และยิงใครแจ็คกี้ซ้ายเหรอแต่ขวามีคนนะ นี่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 หลังเสาหลังเสา อ่าไม่ใช่หลังอาทิตย์นะอันนี้เป็นหลังเสา ตามมานี่ ชุดคุณๆนะ นี่มันน้องแม็กนี่หว่า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืมลวงซะน้องแม็กแม็กซิม นี่เนี่ยทีหลังจำไว้มาเล่นกับเพื่อนนะอย่ามาคนเดียว มันจะโดนลุมเอาง่ายๆ อย่างน้อยวิ่งมาสี่คนเนี่ยมันก็มีเพื่อนตายด้วยกันไง ล่างมาล่างมา เออตอดไป เออตอดไป มา มาดีน้องตอดจนเจ็บ จบด้วยคาตานะรู้จักบอ ผู้สาวแต่งตัวน่ารักซะด้วย เฮ้ยเสียงมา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  ถอยก่อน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  มีรถมามันมีรถมา มาทางนี้แจ็คกี้หลบก่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยเอาไว้แจ็คกี้ตบล่วงอ่ะอ้าวนั่นไงล่วงของจริง ล่วงเองนั่นแหละ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะรู้เปล่า ถ้าไม่ไหวแล้วก็ต้องถอยนะครับอย่ายื้อเอา อะไรของเขาครับเนี่ยเราไม่พักเลย อุ๊ย <laughs> แจ็คกี้บินได้ โอ้นี่สินะความสามารถพิเศษของแจ็คกี้ที่เก็บไว้มายาวนาน ลอยละลิ้วต่อหน้าเลยโดนเสยเข้าไปดี
I believe I can fly.
เออมันก็สรรหานะเห็นคนตั้งไอวอลขับรถมาชน คนธรรมดาทำไม่ได้นะเนี่ยมันต้องเป็นเด็กเกรียนด้วย เฮ้ย ไอ้บ้านเมื่อกี้เราเคลียร์ไปแล้วนี่หว่ามีคนมา หลังเดิมเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แก๊งไหนเนี่ยโอ้สองคนด้วยอ่ายังไงครับนี่แจ็คกี้ยิงล่วงไปหนึ่ง อ่ารู้จักหรือเปล่าอดีตแชมป์นะ อบต.หนองอีกึม ชั้นสองชั้นสองยังอยู่ อืมไม่โดดด้วย ซ้ายก็มี ระวังนะระวังนะโดนล้อมนะตรงนี้ขอบวงด้วยเดี๋ยวบันเทิงแน่ อ่ายังไงครับนี่แจ็คกี้เก็บอีกแล้วโหทำเป็นเล่น บอกแล้วอย่าให้เอาจริงเอ้ย ยังอยู่บนบ้านยังอยู่อีกตัว อุ้ยยิงคมซะด้วยตัวนี้ กระสุนเป็นเส้นเลย นั่นแหละตัวนั้นแหละยิงยิงคืนหน่อยยิงคืนหน่อยเอา เพิ่งบอกว่าอย่าให้เอาจริงนี่เอาจริงได้แป๊บเดียวล่วงอยู่แล้ว วันนี้รู้สึกดึงทันนะไม่ได้ซื้อเลยนะครับบัตรทองบัตรทองแต่ถ้าดึงไม่ทันก็ซื้อไม่ได้แล้วแหละตู้อยู่นอกวง เอาละห้าคนสุดท้าย ดันเข้าวงก่อนโอ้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  เบาน้อง ตัวท้ายผมว่าตึง ตอนนี้เรามีสองฝั่งเขามีสี่ โอเคล่างหนึ่ง หลังไอวอลที่เหลือเอ้ยแต่ยิงกันเองนะอ่าเรียบร้อยดิยิงกันเอง เหลือสอง มาสองสองไม่ถือว่าลุม หัวแตก บวกเบิกปิวหมดอ่ะ
skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ต้องดึงนะ ตัวสุดท้ายมานี่ นี่เป็นไงโอ้โหวันนี้แจ็คกี้ล่างทองเลยไม่ได้ซื้อบัตรทองเจ๊ก็ได้แต่มองเพราะแจ็คกี้ไม่ลงไปกองเออ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคาตานะแสงเงาและก็ท่าปักดาบสุดเท่นะฮะใช้จริงในเกมเนี่ยดูดีกว่าหน้าล็อบบี้เยอะเลยนะแต่ว่าราคาเนี่ยก็แอบแรงอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะสุ่มหรือว่าจะผ่านนะฮะ